สวัสดีครับ พบกันกับช่องทีมงานช้างป่านะครับ วันนี้ก็พาน้องคำแพงนะครับ มาออกกำลังกาย มาเดินเล่นนะครับ มาเจอหญ้าที่สวยนะครับ ก็เลยพาน้องๆ นะครับ มาทานนะครับ หญ้าเยอะนะครับ ฝนตกแล้วหญ้าก็ขึ้นเขียวสวยงามนะครับ ก็เลยพาน้องนะครับเข้ามา มาทานนะครับ ทานหญ้านะครับ พักผ่อนนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ มาเดินเล่นออกกำลังกาย แล้วก็มาเจอหญ้าก็พาน้องทานนะครับ นะครับ นะครับ หญ้ากำลังขึ้นนะครับ กำลังขึ้นสวยๆ นะครับ เพราะว่าโดนน้ำฝนนะครับเนาะ โดนน้ำฝนนะครับ ก็สวัสดีไปยังทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังนะครับ แรงใจนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าได้ดีเสมอมานะครับ ขอบคุณไปยังทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็ร่วมกดแชร์ ร่วมกดไลค์ กดติดตามนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่านะครับ พอฝนตกลงมานะครับ หญ้าก็ขึ้นสวยนะครับ น้องก็พาน้องมาเปลี่ยนอาหารทาน ไปฝั่งนู้นลูกเว้ย ฝั่งนู้นนะครับ เยอะเลยนะครับ นู่นนะครับ เต็มเลยนะครับ หญ้านะครับ ขึ้นเยอะๆ เลยนะครับ เต็มเลยนะครับ ที่อย่างนี้ก็เลือกอีกนะครับ พอหญ้าขึ้นสวยๆ งามๆ อย่างนี้ก็เลือกนะครับ นี่ก็หญ้านะครับ หญ้านะครับ หญ้าเขียวสวยนะครับ อย่างว่านะครับ เหมือนคนนะครับ พอเห็นของกินเยอะนะครับ ก็จะเลือกนะครับ ช้างก็เหมือนกันนะครับ เห็นยงเห็นหญ้าเยอะ ไม่รู้จะทานอะไรดีนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นก็มีนะครับ นู่นครับ มีแต่หญ้าเขียวๆ เลยนะครับ ถูกใจคำแพงเลยนะครับ ครับ น้องคำแพงครับ ตอนนี้ก็กำลังอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะครับ เริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มอ้วนนะครับ หลังจากที่ไม่สบายนะครับ มาก็เริ่มอ้วน หลังก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ เริ่มเต็ม พอเดินออกกำลังกายเสร็จกลับบ้านก็ต้องไปอาบน้ำให้น้องนะครับ อาบน้ำ ดื่มน้ำ อาบน้ำนะครับ ก็จะเป็นพาน้องออกกำลังกาย ก็จะดีกับระบบย่อยอาหารของน้องนะครับ ระบบลำไส้ของน้องนะครับ ก็จะดีนะครับ ก็ได้ทานอาหารหลากหลายนะครับ ไม่จำเจนะครับ ไม่จำเจ ทานเครือบ้าง ทานหญ้าธรรมชาติบ้าง หญ้าที่ขึ้นธรรมชาติ ไม่ใช่หญ้าเนปงเนเปียบ้างนะครับ ทานเครือไม้ ก็ได้อาหารหลากหลายอย่างนะครับ ถ้าคนก็อาหารห้าหมู่นะครับ ครบห้าหมู่นะครับ หญ้ามันกำลังแตกยอดขึ้นมานะครับ ก็จะสวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ร่วมกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ ขอบคุณไปยังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่านะครับ นู่นนะ ฝั่งเยอะๆ นู่นน่ะ คำแพง ฝั่งนู่นเต็มเลยครับนู่น ไม่ไปนะครับ จะมาหาแต่พ่อควาญนะครับ จะเดินมาหาแต่ฝั่งพ่อควาญนี่แหละครับ นี่ ฝั่งเยอะๆ นู่นไม่ออกไปนะครับ มาหาแต่ฝั่งนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ โอ้ย ออกไปห่างจากพ่อควาญหน่อยก็ได้นะครับ มาอยู่แต่กับฝั่งพ่อควาญนี่นะครับ อ้าว นี่นะครับ อ้าว ไปไหนมาครับเนี่ย ไปไหนมา ไปไหนมาเนาะ โอ้ย อุตส่าห์ดั้นด้นเข้ามาหาถึงนี่เลย นั่งลงเร็ว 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 เอาดูพี่คำแพงกินหญ้านะครับ น้องหมาก็มาดูนะครับ มาเป็นกำลังใจให้น้องคำแพงนะครับ อย่าเข้าไปหาคำแพงเด้อ อย่าเข้าไปหาคำแพงเด้อ อย่าเข้าไปหาคำแพงนะ เดี๋ยวคำแพงกระทืบเอานะ อย่าเข้าไปหาน้องคำแพงเด้อ นี่นะครับ น้องหมานะครับ อ้าว นั่งดูน้องคำแพงกินหญ้า นั่งเลย นั่งดูน้องคำแพงกินหญ้านะครับ ทานหญ้านะครับ ฉลาดนะครับ โอ้ ได้ยินเสียงพ่อควาญคุยอยู่ วิ่งตามมาหานะครับ จะไปเดินออกกำลังกายเป็นเพื่อนน้องคำแพงนะครับ นี่นะครับ จะไปเดินออกกำลังกายเป็นเพื่อนน้องคำแพงนะครับ น้องโค้กนะครับ น้องโค้กนะครับ คำแพงมองหน้าแล้วครับ ผมจะไม่ค่อยถูกกันนะครับ อาจจะไม่ค่อยถูกกันกับน้องหมานะครับ คำแพงมองหน้าแล้ว คอยดู คำแพงจะมีปฏิกิริยายังไงครับ คอยดูนะครับว่าเห็นน้องหมาแล้วจะมีปฏิกิริยายังไงครับ อันนี้น้องหมานะครับ ยืนมองหน้าคำแพงนะครับ จะมีปฏิกิริยายังไงครับ คำแพง คำแพงเห็นน้องหมา จะมีปฏิกิริยายังไงเนาะ อ้าว สุดท้ายน้องหมาจะหนีนะครับ โอ้ ไม่กล้าเข้าใกล้คำแพงนะครับ เพราะว่าเคยเจอนะครับ เคยเจอฤทธิ์เดชของน้องคำแพงนะครับ เคยเจอฤทธิ์เดชน้องคำแพงจับได้ท่อนไม้เขวี้ยงใส่นะครับ ก็กลัวเลยนะครับ กลัวเลยนะครับ กลัวนะครับ นู่นนะครับ ทานมีความสุขเลยนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ ก็ต้องให้ได้ออกกำลังกายบ้างนะครับ ช้างไม่ใช่เราอาจจะให้น้องก็อยู่กับที่อย่างเดียวนะครับ พ่อควาญก็จะพาน้องเดินออกกำลังกายนะครับ จะได้ร่างกายแข็งแรง ระบบย่อยอาหารจะได้ทำงานดีนะครับ จะได้เวลาทานอาหารลงไป จะไม่ได้ท้องอืดนะครับ โอ้ นะครับ ฝั่งนู้นเยอะแยะเลย อีกฝั่งเยอะแยะเลย อีกฝั่งเยอะแยะเลยนะครับ หญ้านะครับ ชอบตรงนี้นะครับ ไปเอาฝั่งนู้นไปลูกไป ไปเอาฝั่งนู้นนู่น อ้าว ไปเอาฝั่งนู้นนู่น เออ ไปเอาฝั่งนู้นไป เยอะนู่น นู่นนู่น เต็มเลยนู่น เต็มเลย เอาไปหากินฝั่งนู้นไป นู่นน่ะ ทุ่งสวยนู่นน่ะ เป็นกอ เป็นกอนู่นน่ะ นี่ เออ อย่างนั้นก็จะกินแก่ จะเอาเฉพาะยอดนะครับนะ เด็ดกินเฉพาะยอดนะครับ เด็ดทานเฉพาะยอดนะครับ นี่ ที่เห็นเยอะๆ อย่างนี้แล้วไม่อยากอีก โอ้ย เลือกเถอะเนาะ ลูกสาวนี่ นี่นะครับ ทานเลยครับ ทานเลยเต็มที่ มีเครือ มีหญ้าคานะครับ หญ้าคาก็กำลังขึ้นนะครับ หญ้าคากำลังแตกยอดขึ้นมานะครับ สวยนะครับ พวกหญ้าคา พวกเครือไม้นะครับ เถาวัลย์นะครับ แล้วก็หญ้านะครับกำลังแตกยอดขึ้นมาเลยนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ก็อยากให้น้องได้ไปทานนะครับ ไปทานตรงนั้นไป เดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อนอยู่นี่แหละ ไม่ไปไหนหรอก กลัวแต่พ่อควาญจะกลับไปก่อนนะครับ เดินหนีไปก่อนนะครับ กลัวพ่อควาญจะกลับไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ เข้าป่าแล้ว ได้พักผ่อน ได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่า ช้างป่านะครับ นี่นะครับ คือซุ้มทีมงานช้างป่านะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของเรานะครับ ก็อย่างว่านะครับเนาะ ไม่มีบ้านนะครับ บ้านก็ยังไม่มีอยู่กับเขานะครับ ก็อาศัยต้นไม้นะครับ อาศัยต้นไม้แถบนี้นะครับ เป็นที่หลบแดดหลบฝนให้กับน้องๆนะครับ ก็จะมีต้นไม้เยอะนะครับ อาศัยต้นไม้เอานะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ต้นไม้ก็อันตรายนะครับ เวลาฝนมาก็กลัวต้นไม้ล้มทับบ้าง กลัวฟ้าผ่าบ้างนะครับ ก็อันตรายนะครับ กลัวเกิดอุบัติเหตุกับน้องนะครับ กลัวเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นอันตรายนะครับ โอ้ สมาชิกมาทั้งสองคนเลยครับ นู่นนะครับ มาแล้วน้องน้ำตาลนะครับ นี่น้องแลมโบ้นะครับ แลมโบ้นะครับ นี่ นี่นะครับ น้องแลมโบ้นะครับ นั่งลงครับ นั่งลง นั่งลงเลย นั่งลงเลย นั่งลงเร็ว อ้าว อ้าว เอา ดีใจ โอ้ ดีใจ ไม่ต้อง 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 นั่งอยู่เฉยๆ เดี๋ยวคำแพง เดี๋ยวคำแพงจะไล่เอา นั่งอยู่เฉย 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 เดี๋ยวคำแพงจะไล่เอา นั่งอยู่เฉย น้องหมานะครับเนาะ น้องหมาก็อยากมาเล่นเป็นเพื่อนนะครับ อยากมาเล่น อยากมาเล่นด้วยนะครับ มาดูน้องคำแพงทานหญ้านะครับ โอ้ นะครับ ไปหาคำแพง นั่งอยู่นี่แหละ อย่าไปหาคำแพงละ โคกอย่าไป โคกอย่าไป เดี๋ยวคำแพงไล่นะ คำแพงอยู่ในป่าแล้วนู่น คำแพงไปหา เอาแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปหาน้องคำแพงนั่นครับ ไปหาแล้ว คอยดูนะครับ คำแพงจะเกิดปฏิกิริยายังไงนะครับ อย่ากระพริบตานะครับ อย่ากระพริบตานะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ นะครับ ไปแล้ว ไปหาคำแพงนะครับ นู่น นู่นนะครับ น้องโคกนะครับ เอ๊ะ คำแพงหายไปไหนเนาะ ตามหาคำแพงนะครับ ตามหาคำแพงไม่เห็นคำแพงนะครับ ดมกลิ่นหาคำแพงนะครับ ยังไม่เจอคำแพงนะครับ ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ สัตว์นะครับเนาะ เขาก็คือเขาเห็นของเขาทุกวันเนี่ยเขากลัวนะครับ อย่างคนนะครับ เห็นช้างทุกวันก็กลัวช้างนะครับ บางท่านนะครับ อย่างเด็กๆในหมู่บ้านช้างก็ไม่ใช่ว่าเด็กๆในหมู่บ้านช้างจะไม่กลัวช้างนะครับ กลัวช้างเหมือนกันนะครับ ก็เป็นบางคนนะครับ ส่วนมากก็จะกลัวช้างเหมือนกันนะครับ เด็กๆในหมู่บ้านช้างนะครับ นี่นะครับ โอ้ มาหาหญ้า มากินหญ้าบ่นี่ นี่นะครับ มากินหญ้ากินอาหาร อ้าว โน่นนะครับ น้องหมาน่ารักนะครับ แสนซนนะครับ ดื้อนะครับ พ่อควาญก็ผลงานนะครับ ผลงานน้องหมานะครับ นี่นะครับ ผลงานน้องหมานะครับ ผลงานของน้องหมานะครับ พ่อควาญก็ต้องใส่รองเท้าอย่างนี้นะครับ สีขาวหายข้างหนึ่งนะครับ ก็เหลือสีดำนะครับ ผลงานของไม่น้องแลมโบ้ก็น้องโค้กนะครับ ส่วนมากจะเป็นน้องแลมโบ้นะครับ แลมโบ้นะครับ จะคาบไปนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะครับ ตามหาไม่เจอนะครับ ก็เลยได้คนละข้างนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ ผลงานของน้องหมานะครับ น้องหมาแสนรู้นะครับ ตื่นเช้ามาต้องมีอะไรหายนะครับ ไม่รองเท้าก็จะไปคาบมูลช้างหรือก้อนขี้ช้างนะครับ มาไว้เต็มบ้านนะครับ คาบก้อนเงินก้อนทองนะครับ มาให้เต็มบ้านเลยนะครับ น้องหมานะครับ โอ้ย แสนรู้นะครับ แสนรู้เกินนะครับ นู่นคำแพงอยู่นู่นแล้วนะครับ น้องคำแพงนะครับ นู่นนะครับ น้องคำแพงปล่อยเป็นช้างป่านะครับ หากินในป่าก่อนนะครับ ให้น้องได้พักผ่อน ได้ทานอาหารอยู่ในป่านะครับ ให้ผ่อนคลายบ้างนะครับ ผ่อนคลายบ้าง หลังจากที่ยืนรอทานอาหารผลไม้เนาะครับเนาะ ผลไม้ออนไลน์นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ มาไลฟ์ผลไม้ก็ได้หกตะกร้านะครับ หกตะกร้านะครับ ตั้งแต่ 9 โมงนะครับ ยัน 5 โมงเย็นนะครับ ได้หกตะกร้านะครับ พ่อควาญก็พอถึง 5 โมงเย็น พ่อควาญก็พาน้องออกมาเดินเล่นนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าเราไลฟ์ถึงค่ำ เดี๋ยวน้องจะไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ ก็พาน้องออกกำลังกายนะครับ ส่วนมากพ่อควาญก็จะไลฟ์ตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไปนะครับ ถึงประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ จะไลฟ์เฉพาะกลางวันนะครับ กลางคืนพ่อควาญไม่ได้ไลฟ์นะครับ แต่ต่อไปก็บางทีก็อาจจะได้ไลฟ์กลางคืนด้วยนะครับ เพราะว่าผลไม้ของพ่อควาญไม่เคยหมดสักวันหนึ่ง ไม่เคยหมดเลยนะครับ ก็อยากให้น้องๆนะครับ มีบ้านอยู่นะครับ มีบ้าน อยากให้น้องๆได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับ หลบแดดหลบฝน นู่น ฝั่งนู้นก็ยัง โอ้ ยังงงนะครับ จะไปหาคำแพง อยากไปหาคำแพงก็อยากไปนะครับ แต่ไม่กล้านะครับ กลัวนะครับ คือเขาไม่ค่อยถูกกันนะครับ เขาไม่ค่อยถูกกันนะครับ น้องโค้กกับน้องคำแพงจะไม่ถูกกันครับ น้องแลมโบ้เหมือนกันนะครับ จะไม่ค่อยถูกกัน คือคำแพงเขาจะกลัวนะครับ เขาจะกลัวน้องหมานะครับ เพราะว่าเขาเคยตั้งแต่เล็กๆ เขาเคยโดนน้องหมาไล่กัดนะครับ ก็เลยทำให้กลัวเป็นชีวิตจิตใจจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ กลัวมากนะครับ คำแพงนะครับ ไปทานอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะครับ เอามาหยอกกันอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ไปนอนนะ ไปนั่งลงไป ไปนั่งเร็ว โอ้ย นี่ โอ้ย อยากจะออกกล้องนะครับ นี่ ทีมงานนะครับ ผลงานของใครครับ รองเท้าผลงานของใคร ยอมรับมาซะโดยดี ผลงานของใครครับ รองเท้า ใครเป็นคนเอารองเท้าไปทิ้งครับ ยอมรับมาเลย ยอมรับมาเลย แลมโบ้หรือว่าน้องโค้ก เห็นไหมครับ นี่ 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 ผลงานนะครับ สีขาวกับสีดำเลย รองเท้า เทรนด์ฮิตกำลังมาใหม่ นู่นนะครับ ได้ยินเสียงน้องหมาร้องตรงไหนนะครับ โอ้ ได้ยินเสียงน้องหมาร้องอยู่ตรงไหนไม่ทราบนะครับ มองหานะครับ น้องโค้กมองหาเลย ผลงานของใครครับ ไม่มีใครยอมรับเลยนะครับ ไม่มีใครยอมรับเลย เดินหนีเลยนะครับ น้องแลมโบ้เดินหนีเลยนะครับ ถามว่าผลงานของใครนะครับ เดินหนีเลย โอ้ย จะเอารองเท้าต้องใส่อย่างนี้ตลอดนะครับ ทีนี้ ซื้อมาใหม่ เดี๋ยวก็หายอีก เอา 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 อย่าเอา อย่าเอา นี่เนี่ยครับ นี่ นี่แหละ นี่แหละ นี่นะครับ จับขโมยได้แล้ว นี่แหละครับ สีน้ำตาลนี่แหละครับ ขโมยครับ ที่ขโมยรองเท้านะครับ ของพ่อควาญไปนะครับ สีน้ำตาลนี้แน่นอนเลยนะครับ นี่ สีน้ำตาลนี้แน่นอนนะครับ สีน้ำตาลแน่นอนเลยนะครับ นะครับ ของคำแพงนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อ๋อ โอ้ เขาเหมือนกับคนเรานะครับเนาะ ไปได้ทานอาหาร ไปพักผ่อน ไปหาพักผ่อนทานอาหาร ตามร้านอาหาร ตามที่พักผ่อนต่างๆ น้องก็เหมือนกันนะครับ เราก็พาน้องออกมาเดินเล่น มาเจอหญ้าสวยๆ หญ้างาม ไม่ทานนะครับ ตรงนี้ไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับ นู่นนะครับ ไปหาทานเถาวัลย์นะครับ ทานเครือนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ มีเครือ มีเถาวัลย์นะครับ ต้นตำลึง แล้วก็หลายอย่างนะครับ ตรงนั้นนะครับ น้องก็ไปอักอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ อักตรงนั้นเลยนะครับ ชอบนะครับ ได้มาพักผ่อน ได้มาเที่ยวด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมนะครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยดีเสมอมานะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ คำพูดไหนที่ไม่เหมาะสมหรือว่ามีอะไรที่จะท้วงติงแนะนำก็บอกกล่าวทีมงานช้างป่าเข้ามาได้นะครับ พ่อควาญก็ยินดีรับฟัง รับน้อมนำไปปฏิบัติตามนะครับ บอกกล่าวตักเตือนเราได้นะครับ ผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้ด้วยนะครับผม น้องไปนะครับ สำหรับวันนี้พ่อควาญก็ต้องขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ฝากร่วมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ที่พ่อควาญอัปเดตลงนะครับ อ้าว ไปยังไงจ๊ะ หันหน้ามาแล้วนะครับ ทักทายคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ทักทายเลยนะครับ น้องคำแพงนะครับ นู่นนะครับ สำหรับวันนี้พ่อควาญก็ต้องขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ